สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับคลิปนี้พามาดูจุดซื้อของฝากจังหวัดภูเก็ตครับนั่นก็คือร้านพรทิพย์นั่นเองครับ พอเข้ามานะฮะเราก็เจอกับสินค้าขายดีเลยนะครับผมแบบนี้เลยฮะอันดับ1นะครับผม นี่อันดับ2นะฮะนี่ไล่ไปเลยครับ ก็จะมีน้ำพริกนะฮะส่วนนี้จะเป็นกล่องดนตรีครับผมแล้วก็จะมีกาแฟนะฮะ นี่ครับเข้าไปครับผมเจอสะดุดตามากๆเลยฮะนั่นคือชาอันนี้ครับผมนี่600ต่อกระป๋องนะครับนี่ครับโอ้โห สุดยอดมากๆครับ อย่างที่บอกไปครับว่าของเด่นของดังเมืองภูเก็ตนะครับผมนั่นก็คือน้ำพริกฮะ นี่ครับ ดูสิครับ มีน้ำพริกต่างๆเยอะมากๆนะฮะให้เลือกนะครับผมหรือว่าจะเป็นเซตแบบนี้ฮะเป็นของฝากสวยๆครับนี่แบบนี้เลยฮะ ในโซนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอาหารทะเลแห้งนะครับก็จะมีปลาหมึกปลาหอยนะครับ ของแบบกินเล่นอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยครับดูสิครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่ของกินด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อมัดย้อมนะฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ แล้วก็มีชาด้วยครับนี่ชาผสมกลิ่นต่างๆนะฮะ มีชาขายแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ชงชาด้วยนะครับผมนี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นโมเดลจำลองนะครับเมืองภูเก็ตนะครับผม ซึ่งมันเป็นสถาปัตยกรรมของเขาอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะแต่ว่าก็ซื้อไปตั้งโชว์ได้นะครับแบบนี้ฮะ แน่นอนครับ ไปจ่ายตังค์ครับสุดท้ายฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Travel นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ